สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้เดินทางมากินเนื้อย่างนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมพาทีมงานพาทีมงานมากินเนื้อย่างนะครับมื้อนี้
แม่กู้ค่ะทีมงานแม่กู้
ส่งท้ายปีเก่าค่ะส่งท้าย
ครับผมอันนี้แม่ครู่สิมาลูกไม้นะครับ ผม
ค่ะส่งท้ายปีเก่า
ลูกบ้านๆนะครับ ผม
ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้อง
ครับ จะกินข้ามใหญ่เด้อครับเด้อไอ้กล้อง
มาถึงเลยเขาก็กินเนื้อย่างหมูกระทะได้
ครับผม
เออพี่ย้ำครับ
ดอกแม่นบ่
ครับ
มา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 
แม่กู้มีโสดนะคะแม่กู้มีโสด
เออไกลพี่มาย้ำพี่
ครับผม โศกใหญ่พุ่นนะโอ้เนื้อย่างก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะพุ่นนะโอ้ตาแซ่บครับผม
ถือบ่ถือเฮาก็กินได้ดอกเด้
ได้แล้วค่ะ FC FC
ตามมาเด้อครับเด้อ FC ครับผม
ถือบ่ถือมันก็ความสุขของเฮาดอกว่าติ
มื้อนี้นางรำก็ใส่ชุดธรรมดานะครับ
เราจะกลับมาใส่ชุดนั่งแล้วมานั่ง
จ้า บ่ได้อยู่หอเด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้อยู่หอเด้อ
บ่อยู่หอค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่ครู
มีแต่นางรำนะครับนี่
จำกันได้บ่ติมื้อนี้
มาเปิดหูเปิดตา
ครับผม
เนี่ยค่ะวันนี้วัน relax ค่ะ วัน relax
อันนี้วันนี้ก็แต่งแบบสไตล์บ้านๆนะครับ ผมจะกินข้ามใหญ่นะครับเด้อ
อาปาก
เอาไปกว้างๆ
ปีใหม่ปู่ว่าหยังก็ค่ะ ปีใหม่เปลี่ยนผัวใหม่บ่ค่ะ
เปลี่ยนผัวใหม่เออ
มีดไหมเฮ็ดไหมคิดไหมทำไหม
ค่ะคิดใหม่ทำใหม่
แต่ว่าอย่าเปลี่ยนผัว
ไข่เด้อ
จะ
ใหม่
แตกเด้อ
เปลี่ยนผัวใหม่
ได้เป็นผัวใหม่
เนี่ยไข่อะ
ค่ะ
เปลี่ยนแต่ว่าเมียเปลี่ยนได้อยู่
ครับมันบรรยากาศในย่าง
อันสิสิถือโศกรถสิได้ถือโศก
ว่าบ่ถือฟ้าวหลาย
แล้วคุณเลยสิญาติเว้าล่ะ
บ่เห็นแม่แล้วของสาดบ่มึงแต่วัดเรายังลืม
เรื่องหอดวัดของศาสตร์
ไปอยู่ซุมื้อเนาะยังลืมหมดวัดเนาะ
นิรยาได้กี่ล้าน
มา
มีอันนี้น้องนิวนะคะ
มาครบทีมค่ะ
น้องนิวระยาน้องเบส
ได้กี่ล้านครับเมื่อคืนครับผม
ได้สองล้าน
สองล้านแล้วสุดยอดเลย
หัวล้านเหรอคะ
หัวร้านน้องเบสกับหัวร้านไอ้ต้อย
ผมไม่ค่อยกินกุ้งนะครับ
โอ๊ยบอกเรื่องอะไรขอโทษนะคะ ร้านเยพร
บอกบ่ได้ไปบอกไปแล้ว
ร้านเยพรพรมุตีซาลอน
ถูกแล้วค่ะ
นะครับน่ารับประทานมาก ๆ เลยครับนี่
อ่ะเจ๊แตงโมเงียบไปเลยค่ะเจ๊แตงโม
เนื้อย่างก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะ
เจ๊แตงโมกำลังตั้งกล้องอยู่อะเจ๊เจ๊แตงโมตั้งกล้อง
มื้อนี้ก็เป็น ปีใหม่แบบ relax relax จักหน่อยนะครับ แบบมาแบบบรรยากาศ
ยิ้มแล้วรวยค่ะ ยิ้มแล้วรวยคือเบาๆเนี่ยค่ะ
ยิ้มแล้ว
โอ้เฮ็ดคลิปอยู่
ยิ้มแล้วรวยเบาบ่ได้ค่ะน้ำน้ำลายสิฟงใส่ค่ะ เพราะว่าฟงใส่หมอแม่ครู่บ่กินน้ำเด้อเออเพราะเพราะว่าปูเราบวกแล้วหัวใจเคล็ดลับมันยิ้มแล้วรวยนะ
แซ่บไม่ใช่เสียบนะ เจวันน่ะแหล้วเจวันเอาเค้กไม่กินจานพอสองจานเขาถามมาแล้ว
โอ้
มันเป็นเค้กค่ะ
อิ่มตัว
พิซซ่า
พิซซ่าเดี๋ยว
เอื่นก็บ่ถึง
ยิ้มแล้วรวยอะ
ครับเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
ยิ้มแล้วรวยกินไก่บ่ได้เด้อน้ำลายสิฟงใส่ปูว่าระวัง
ครับผม
มันแซ่บ
บรรยากาศมา relax ปีใหม่นะครับเนาะ
เป็นไงคะยิ้มแล้วรวยแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ แซ่บครับ
บอก FC เนี่ย
FC อยากมาก็มาเด้อมาร้านนี่ล่ะ
มาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อาหาร
ร้านใดล่ะบอกแจ้งแจ้งเนี่ย
บุฟเฟ่ต์ ตามสบายค่ะ
แจ้งชื่อร้าน
ดูไปตามสบายค่ะ
พีพีสามพร้าวครับผม
เอออยู่สำเภานี่แหละค่ะ
ตักเองค่ะ แต่ว่าต้องสั่งก่อน
ค่ะตักเองค่ะ แล้วก็จ่ายเองค่ะ
กลับบ้านก็ได้
ล่าง วยครับ
มาเอาลวกลวกมันวาจาเองลวก
กลับบ้านก็ได้
อุ้ยยายมันเป็นด่างยังหนักยังไงบ่
ว่าไปได้จ้ะ
ก็สิลุกบ่ขึ้นดอก
บ่ได้ดอกลาก มันเครื่องหนึงแล้ว
มันเคิงหนึงแล้ว
บรรยากาศนะครับ
จ้ะ
นี่นะคะเนาะ
จากสีดอนดอน
มันสิโปงหักแล้วเด้ยาย
อุ้ย
งานอยู่ข้างหลัง
บรรยากาศต้องกันนะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็แม่ครู่เพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหานะครับเนาะมาส่งท้ายปีเก่า
แม่นค่ะ
อืมส่งท้าย
ครับผม
ครับ
ปีเก่ามื้อก็สิต้อนรับปีใหม่
ครับผม
ครับ
ค่ะมื้อนี้วันที่สามสิบสองแล้วค่ะเนาะ
มื้อแรกมื้อแรกก็สิเข้าดาว
ครับลูกศิษย์ลูกหาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่แม่ครู่พาลูกศิษย์ลูกหามาส่งท้ายปีเก่าอยู่ร้านพิธีบ้านน้ำเผานะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ไม่สิมากเขามาเด้อครับใจอีก
ใช่นั่น
เนาะค่ะเนาะนางล่ำ
อาหารก็หลากหลายนะครับเนาะ
นางลำทั้งเจ็ดนาง
นางลำเจ็ดนางนะ
ค่ะ
ใต้ตู้
นางหนึ่งบ่มา
ใต้ตู้ข้างว่าน่ะ
ใบหวยป่ะครับเนี่ย
บ่ได้ไปค่ะเจ็ดนางแม่คู่แม่คู่องค์แม่คู่แม่คู่องค์หนึ่งดิ
เจ็ดนาง โอ้บ่ถือจักเที่ยโอ้จังอีหยัง
แม่ครัวองค์แม่ครัวเป็น
แม่คู่
ซ่อนใช้กัน
องค์
เดี๋ยวจะบัดหมู่บ้านมานี่เป็นจังไดเนาะ
ไอ้บ้านแปลกๆได้เดี๋ยวนี้เว้ากับหน้า
แม่แม่คู่เป็น
แม่ครัวก็เป็นองค์เฮือนก็พระสังกัจจายเนาะ
แต่
แม่ค่ะแม่แม่คู่เป็นเก้าเนาะนางรำเป็นเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด
ค่ะ
เก้าเจ็ดโอ้แต่เสียบด้วยพี่น้อง
เขาเก่าแปดเรียแม่ของเขาอยู่
เนี่ยค่ะกระไดโซ่น้ำเจ็ดเก้าเจ็ดนี่นะคะแม่คู่
มันอวยขาโอ้มันอวยโอ้ยขา
ค่ะ
ถ้าบ่เป็นปูก็บ่บ่ถือกนะครับเด้อ
เออ
กูแล้วจังบ่หลงเราอยากแต่คนหยาดเว้าได้กู
แม่นอยู่ บูโร่ว่าไว้ไว้นะ
อืมกูเราบ่บอกไว้แล้วกูเราบอกไว้
แม่นมัน
โรคซามันหลง
แม่นติเราบอกปั๊บปั๊บปั๊บเลย
บอกซาได้ยังไง
ครับผมซา
หันกล่องมาพอดีแล้ว
หันกล่องมายามใดก็อ้าปากยามนั้นก็สิได้หุบปากไว้ซ้ำซากกล่องเพิ่นผ่าน
อ่า
เพิ่นบ่ทันจักเที่ยไอ้หันมาเฮ็ดอะไรกินตลอด
บ่เจ้ากินจะเทียเดียว
นิสัย
อันนั้นบ่ปากค่ะนั่นนั่งเฝ้าเตา
เมืองนิวระยะนะครับ กินครับใหญ่นะครับ
ไอ้ต้อยได้กินเมื่อไหร่
เดี๋ยวใช้แล้ว
หาไอ้บ่ค่อยกินข้าว
เนี่ย
บ่ค่อยกินข้าว
ไม่ได้กินข้าวค่ะแค่กินเนื้อย่าง
กินอย่างอย่าง
กัน
ค่ะ
บ่ค่อยกินข้าวแต่กินได้อย่างนะครับ
อันนี้คือหมู อันนี้คือหมูกระทะค่ะ
แซ่บหลาย
หมูทะนะครับ
อันนี้หมูทานนี่เนาะค่ะแล้วกุ้งย่างเอาลองกินเนาะกุ้งมัน
ค่ะแซ่บค่ะ
ครับผม
ผมกินเจนะครับกินเจ
มีกุ้งพร้อมค่ะ
มีกุ้งพร้อมนะครับ
มีกุ้งด้วยค่ะ
กุ้งด้วยพ่อแม่นค่ะกุ้งทะเลค่ะ
โบะด้วย
แม่ครัวเริ่มสิกวนกุ้งด้วยแล้ว
อืมเป็นจะกวนคนจะเป็นหยังหมู
อ้อนี่อีกว่ะ อันไหนกับคืออย่างแม่งกับ
แมงกะพรุน
โอ้ระวังระวังมันดาดนะแม่กระพู
ใจ
ระวังมันมันอย่างเดียว
ระวังมันด่า
ลืม
ระวังมันดาด
ลืม ลืมกี่
เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะนี่ มีทั้งแมงกะพรุนมีทั้งปลาหมึก มีทั้งกุ้ง
ไปจวนบอกว่ามีมีกล้องของควันไปนั่งกันเลยว่าอ๋อมาเขาไปจับสั่งไหนน้ำไปเด้อ
ไอ้มื้อนี้อั่นบอกคนมามาบ่ผมไปหาเมียบ่
บ่ มา
สักครู่ผม แต่กูจะได้ยินเสียง
เป็นไหนว่าแต่แซ่บนะครับ แต่ละคนแซ่บหลาย
แซ่บจ้ะแซ่บ
ครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
ครับ
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
ครับผม
ป้าน้ำปลาบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ที่เขาเรียกว่ายังก็
เนี่ย
ใช่
ปลาดอนลี่
อืม
ระวังต่อไข่นะคะเนี่ยเดี๋ยวไข่จะแตกเอาไม่ต้องเอาลงมาข้างล่างทำไมมันไหลลงหมดแล้วที่ก่อน
เอาสั่งก่อน เอาอันพักลงในยายค่ะ
เออมาคนนี้มันมัน
สั่งแล้วก็ลงบิน
อาจารย์ต้องกินดิบเอา อันนี้ได้หรือยัง
หัวประกาศยังไงบ้าง
ว่าประกาศที่นี่
ประกาศออก
เหมือนบรรยากาศไปน้ำกันเนาะพี่น้อง FC ครับ
ชอบอีดาว
บ่ไปกันเลย
น้องเบสชอบกินถั่ว
อาหารก็เต็มโต๊ะนะครับพี่น้อง FC สวัสดีครับ
แซ่บปะค่ะเจ
แซ่บครับผม
แซ่บแซ่บครับมือกล่องครับ
ปลา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าค่ะเนอกค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะเลี้ยงลูกๆหลานๆค่ะ
บรรยากาศกินข้าวเที่ยง
สายบุญค่ะ
มีนางล่ำบ่
ค่ะนางล่ำ
นั่งล่ำกับมาบ่ครบองค์หนึ่ง
หนักหน่อยบ่บอกน้ำมูด้วยครับเด้อใกล้
นางไม่กินคำใหญ่เนาะค่ะ
ทำไง
หันไปกล้องหาเพิ่นได้เพิ่นว่า
ถ้าหนักหน่อยออกว่างเลยครับวันนี้เด้อ
แต่เขาจะหอที่มือนี้มาออกมา
เออมือออกว่างแล้ว
ไม่ได้ออกว่างนะครับผม
ออกหัวตลอด
ที่กับมาเด้อค่ะเด้อค่ะ
แต่นี่แขกเพิ่นก็มาถ่ายอยู่หออยู่
หลายคนหลายอย่างค่ะ
ครับผม
แม่อยู่หน้ากับเด็กหน่อย
เดี๋ยวไปคั่วกินเขากันนะคะ
ที่กันรอก่อนนะคะเนาะ
ครับผม โอ้เนื้อย่างก็แซ่บครับผม
เฮ็ดเค็มค่ะ
อันนี้บอกน้าที่กิน
เฮ็ดเค็มเขาลิ้นเด้อเขา
เอากี่จีบ
นี่ละแม่ครูอยากคือตายเย็นนี่นะ อยากอยู่สิละกุ้งก็บ่ทันได้แกะค่ะยากต้องรอให้บ้านแกะให้อะ
ตั้งแต่เช้ามาบ่ว่างแค่ครับแม่ครู่ได้กินเขาวกินข้าวง่ายนะไปครับว่ากินข้าวง่าย
นี่แหละกำลังกินข้าวง่ายค่ะข้าวง่ายก็คือข้าวเช้าค่ะ
ครับกินข้าวง่าย
มาไปคั่วกงมา
คือพอดีแม่ครูกำลังสิจอยแบบนี้แหละอืม
อืม
อืม
อาหารเพียบค่ะ
มาแล้วเด้อของหนู
บุฟเฟ่ต์ค่ะบุฟเฟ่ต์แบบสบายสบายผู้ใดอยากหยัง
ไปเลือกถ้วยหนึ่ง
ตักได้เลย
กิน
อย่ากินคำใหญ่เด้อครับ
หลังจากบรรยากาศจากเบื้องหนังเมื่อคืนนี่แล้วแม่ครู่
กินคำใหญ่เด้อ
ข้าไหนก็มีข้าไหนก็มีข้าวโพดนะวะ
ตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ
ให้แนวทาง
พี่พ่อ ข้าไหนก็มีข้าวโพด
สายบุญจักหน้อยแน่ค่ะ มีถุงเดียว ไอ้อันใดอันน้อยยิ้มแล้วรวยที่ว่าสามสองนะคะ
บ่
ยิ้มแล้วด้วย
โอ้สามสวนเลข
เอาอีกแล้วปล่อยมุกอีกแล้ว
สามส่วน
สามสวนมาค่ะสามสวน
ครับกู
ว้าวสามสวนค่ะสวนเดียวก็แห้งแล้วนะคะนี่มันเป็นตะไคร้ยิ้มแล้วด้วยเดี๋ยวน้ำลายสิโป่ง
กูกูบอกว่าเรียกตัวก็ที่สามสิบสองครับ
สามสวน
ครับมันเป็นสามสวนนะครับสามสอง
ก็ถามหาเห็นเนาะ
เช็ดปากน้ำลายไหลอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นไปกินแล้ว
เมืองน้องนี่เรายากกินนะครับคำใหญ่จะหน่อย
งบปากกันหน่อย
เรื่อย
อยากจะบ่ได้เวล
อิ่มก่อนหมูอยู่
ก็อิ่มก่อนหมูตัวกินเอากินเอา ว่านั่นได้เบาน้ำหมูอยู่
บ่ปากบ่เว้าเด้
บ่ให้หมูเบาน้ำเลย โอ้บ่
โอ้ยอย่างนี้นะ
แต่ยังคือเว้าผิดเว้าถูกกันมาเนี่ย
ยังเป็นยังน้ำมือเนี่ย
แต่ว่าแปลก
อีกอีกผู้หนึ่งก็ว่าไม่ผู้หนึ่งแหม
โอ้โอ้ไม่ยังหัวแตกบ่
ฮะ ไอ้ยะคำ
ของกินมั่งสวิตแหละ
เขากินมังครับคนหนึ่ง
ผมมั่งสวิรัต เดี๋ยวสิห่อปักไปผักก็ได้ห่อผักลวกผักอยู่เนาะ
กินแต่แต่ผักอยู่
อืมลวกผัก
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะได้พาทีมงานของเฮามาเนาะครับเนาะมาที่ร้านพีๆนะครับ
เพราะกระดาษ
กระดาษ
สำเภานะครับเนาะ
อ่ากระดาษเช็ดมือ
ข้างหลังเลยข้างหลัง
บรรยากาศ
กระดาษเช็ดศพ
มันติแตกมันติแตก
ครับผม
เพราะกระดาษ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ
พัด
สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
แม่เสียเยกน้ำมูแม่
ได้คลิปหนึ่ง.